สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูชานมไต้หวันเยลลี่ brown sugar มาฝากกันค่ะ ทำเองได้ไม่ง้อร้านดัง แล้วก็ต้นทุนถูกกว่าด้วยนะคะ วิธีทำง่ายมากเลยค่ะ เพราะทุกอย่างสำเร็จรูปหมดเลย เดี๋ยวมาลองทำกันดูนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ
มาดูส่วนผสมกันนะคะ อย่างแรกเลย หนึ่ง ผงชานมไต้หวัน พี่เจใช้ยี่ห้อบอนคาเฟ่ ปริมาณ สี่ ช้อนโต๊ะ ผงชานมนี้เป็นแบบค่อนข้างสำเร็จรูปนะคะ แค่เราเอามาละลายกับนมก็ใช้ได้เลย ต้นทุนอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าเหมาะกับคนที่ไม่ชอบความยุ่งยากแล้วก็อยากทำกินเองก็จะง่ายกว่าที่จะไปซื้อผงชามาต้ม แต่ว่าถ้าเป็นร้านค้าแนะนำให้ซื้อแบบที่เป็นผงชามาต้มจะประหยัดต้นทุนได้ดีกว่ามากค่ะ อย่างที่สองคือนมสด หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซี สาม น้ำ brown sugar ไซรัปติ่งฟง สี่ เยลลี่ brown sugar สองช้อนโต๊ะค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่เทนมสดลงไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซี ค่ะ พี่เจใช้นมสดยี่ห้อเมจินะคะ แล้วก็เราก็เตรียมผงชานมไต้หวัน พี่เจใช้ยี่ห้อบอนคาเฟ่นะคะ ตักลงไปในนมเลยปริมาณ สี่ ช้อนโต๊ะ ผงชานมนี้ค่อนข้างสำเร็จรูปก็จะใช้ง่ายแล้วก็ชงง่ายนะคะ แค่เราใส่ลงไปแล้วก็ปั่นด้วยเครื่องตีฟองนมก็จะได้ชานมไต้หวันเลย ทำให้เราไม่ค่อยเสียเวลามากในการเตรียม หลังจากนั้นเราก็เอา brown sugar เยลลี่นะคะ แบบสำเร็จรูปเหมือนกันค่ะ ที่ใช้ brown sugar เยลลี่เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็เราไม่ต้องเสียเวลาต้มมุกตัวนี้เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ อยู่ในโหลก็อยู่ได้นานแล้วก็มีรสของมันเอง หลังจากนั้นเราจะเตรียมแก้วเสิร์ฟค่ะ ด้วยการใช้ brown sugar ไซรัปยี่ห้อติ่งฟง สิบห้า ซีซี นะคะ แนะนำว่าใช้ปริมาณนี้หวานกำลังพอดีค่ะ เพราะว่าถ้าใช้มากกว่านี้อาจจะตกตะกอนนอนก้นแล้วก็หวานมากเกินไปก็ได้นะคะ เราใช้ไซรัปอาบด้านข้างนะคะ ของแก้วจากปากแก้วแล้วก็หมุนแก้วไปรอบๆ ก็จะทำให้มีลายริ้วเกิดขึ้นที่ด้านข้างของแก้ว เวลาที่เราเทชานมไต้หวันลงไปจะทำให้มีลายสวยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตักเยลลี่ brown sugar ค่ะ สองช้อนโต๊ะใส่ลงไปในแก้วเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมชานมไต้หวันนะคะ ที่เราทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วในตอนแรกใส่ลงไปในแก้ว ปิดฝาเป็นอันใช้ได้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟ เมนูนี้ลองชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนู บราวน์ชูการ์ ชานมเยลลี่ บราวน์ชูการ์ ดีมากเลยใช่ไหมคะ มันอร่อยแล้วก็ทำง่ายค่ะ เพราะว่าของที่เอามาใช้ก็วัตถุดิบไม่มากมีแค่สี่อย่าง แล้วก็ค่อนข้างสำเร็จรูปเราจะใช้เวลาในการทำไม่นาน ต้นทุนนิดเดียวนะคะ ประมาณ สามสิบ บาท ถ้าไปซื้อที่ร้านก็ สี่สิบห้า บาทขึ้นแน่นอน ถ้ายังไงลองทำกันดูนะคะ